ครับป้าหลานชวนชิมครับวันนี้เราจะมากิน ตำนะครับ
ตำส้ม
ตำส้มทะเลนี้ครับ
ทะเลเดือด
เออ มาแล้ว
น่ากินมากเลยครับ
อันนี้วันนี้ตำส้มปลาหมึกแล้วก็หอยแมงภู่นะครับวันนี้เราลงทะเลกันนะครับผม กลับมาบ้านเมื่อคืนนะครับ อยากกิน อ่ะลุยเลยรออะไรครับ
ต้องใช้ส้อมหวาน
มือก็ได้
เออ
นี่ครับ
ชอบไหมวันนี้ชอบมาก
ครับครับ
ไม่ค่อยเผ็ดวันนี้
เออได้เหรอ
อร่อย วันนี้เจ๊หมายเขาตำนะครับ อร่อยมาก
หมาพาแซ่บ เนี่ย
แม่ครัวนะครับ
แซ่บแซ่บใช่ไหม
แซ่บมากเลยครับ
น่า โยนจะก้างขนมจีนใช่ไหม
ฮะ
ก้างขนมจีน กะร้อนเนอะ
หมึก ชิ้นใหญ่ๆนะครับแบงๆเลย
เบ่งจริงอ่ะ
ครับใหญ่ๆ แซ่บเลยครับ
แซ่บมา แซ่บเลยละ
เหงื่อเผ็ด
ขอช้อนดิ
เอาเลย
นึกอยากอร่อย
นี่นะครับแม่ครัวอยากลองชิมมั่ง
ครับหวาน
แซ่บมากเลยครับ คำใหญ่ๆครับโต
ฮะ หวานขนมจีนไหมล่ะ อยากได้ขนมจีนเอาเดี๋ยวเนี่ยเพื่อ
เอาเลยเนี่ย ครับผักสดๆครับ
พอไหม เงาเอาไปล่ะ
ไม่เป็นไรพี่
เอาไป
หลังเลย หอยก็ตัวใหญ่นะครับ
โอ้โหปลาหมึก
นะครับ
โอเค
แซ่บหลีอ่ะ
อร่อยนะ
อร่อยมากครับ หมึกก็ตัวใหญ่มากเลยครับ หอยแมงภู่เนี่ย ก็ แซ่บอะ
อ่ะ
อร่อยๆนะครับ
โอ้ยจะว่าไม่เผ็ดก็เอาเรื่องเหมือนกัน แต่ไม่ถึงกับวันนั้นเนาะ
ใช่ นี่ครับ
อืม
ผักครับ ลองมากินแบบเมี่ยงมั่งนะครับ
อืมแต่เมี่ยงก็อร่อย
อืม เมื่อวานนิวมันบอกมันอยากกินปลาเผา เดี๋ยวเย็นนี้จัดปลานิลทั้งสองตัว
นี่ครับเหมือนเมี่ยงเลยน่ากินมาก3 4มับ
อืมตาล
อร่อยมากแซ่บมากเลยครับ
นี่ครับ ลุย
คำโตๆนะครับ
อืม สุดยอด
นี่ครับมีเม็ดพริกด้วย มา
อืม
เม็ดพริกเรากินพริกไปนะครับ
อร่อยไหมละหวาน
ขอน้ำหน่อยพี่
เรากินเม็ดพริกไปครับ
นี่ครับ
ขอน้ำหน่อยพี่
หอยตัวใหญ่มาก
แซ่บนะ
แซ่บมากเลยครับปลาหมึกก็ใหญ่ใหญ่ อร่อย แซ่บเบอร์เลยครับ
น้ำแน่น ปลาหมึกนี่ของทะเลร้านแม่ละเมียดนี่สดนะครับผม
นี่ครับเรือโต ไป
อืม
ใช้น้ำปลาร้าของแม่พิมพ์นิพายนะคะ
น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์
แม่พิมพ์จ้ะ
อร่อยมากเลยครับ
ก็ ปลาหมึกแบบพอดีคำ
ถ่านเรายังมี เย็นซื้อปลานิลทั้งสองตัวใหญ่ๆ
อืม
กินแล้วลูกเต็มที่ เด็กๆบางคนยังไม่ตื่นนะครับ เลยโซ้ยกันแค่นี้ก่อน
อืม น้ำปลาร้าก็อร่อยเหมือนกันนะครับ
มันโซโก้จริงๆเนาะ
ครับ
นี่จ้ะน้ำปลาร้า
แม่พิมพ์ครับ นี่ครับ กินสดๆ
สั่งมาแล้วเพจวันนั้นครับ F มา F มา
อืม อร่อยนะครับ
กินกับอะไรก็อร่อย
ขอน้ำหน่อยพี่กวาง นี่ครับ อืม อืม ผักอร่อยมากเลยครับ
โอ้ยนิ้วกู อร่อยไหมล่ะ
อร่อยครับ
แซ่บนัวดิ
มากครับ
ทำให้ผมจีนนะครับ
ปลาหมึกจากร้านไทยนะครับ ร้านที่นู่น
ร้านแม่ละเมียด
ในละเมียด
หมึกเขาสดดีเนาะ
สดมากครับ
เป็นผักเก่งมาก น้องนิว ก็เผ็ดอยู่นะ
ก็ได้อยู่ครับแต่ไม่เหมือนวันนู้น
มันเผ็ดกว่านะ
ครับแต่อร่อยนะครับ แซ่บๆเลย
เผ็ดไง
ครับ ชิมน้ำปลาร้าครับ แซ่บนะครับ
มาก
ผักหมดแล้ว ผักหมดแล้ว
เอาอีกไหม
เอา
แม่มีผักอีกไหม ผักหมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีแต่ต้นหอม
เราจะลองมาชิมมะนาวนะครับ
มันเปรี้ยวข้างไหน
อือหือ
สิจ้า สิจ้า
จีจ้าเลยครับตาตื่น ไปเลยนะครับ ไม่ได้ acting นะ อร่อยมากเลยครับ
นี่ที่สั่งหมดเลยเหรอ
ชอบดูน้องคนนี้ เอาขนมจีนอ่ะพี่ เอาไหม ฝา แบ่ง แซ่บมากเลยครับ อร่อย
แบบนั้น หูร้านที่ตากังนะครับ
ปลาหมึกตัวใหญ่มากหอยก็ตัวใหญ่นะครับ
อร่อย
กัดไม่พริก
ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ สำหรับวันนี้ไม่ไหวแล้วเผ็ด ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ